แนวคิดในการพัฒนาระบบจรวดของไทยไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่ได้กลายเป็นหนึ่งในภารกิจสำคัญของสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศหรือ DTI ที่ได้ริเริ่มโครงการพัฒนาระบบจรวด DTI-1 และ DTI-2 เพื่อเสริมสร้างขีดความสามารถด้านการป้องกันประเทศของไทยอย่างยั่งยืน โดยเฉพาะในด้านการยิงสนับสนุนระยะไกลและการควบคุมสนามรบในสภาวะที่มีความเสี่ยงสูง DTI-1 และ DTI-2 ไม่เพียงแต่เป็นระบบอาวุธจรวดที่มีขีดความสามารถสูงเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ขององค์การพึ่งพาตนเองด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ของประเทศไทยอย่างแท้จริง DTI-1 เป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จโดยได้รับการพัฒนาขึ้นจากพื้นฐานของระบบจรวดแบบ MRL หรือ Multiple Rocket Launcher System ซึ่งมีลักษณะเป็นรถยนต์ลำเลียงจรวดที่สามารถยิงจรวดหลายลูกได้ในเวลาอันรวดเร็ว DTI-1 ใช้จรวดขนาด 302 มิลลิเมตร มีพิสัยการยิงประมาณ 150 กิโลเมตร มีความแม่นยำสูงและเหมาะสำหรับการโจมตีเป้าหมายในแนวหลังของศัตรู ระบบนี้สามารถติดตั้งบนรถบรรทุกล้อยางขนาดใหญ่ที่มีความคล่องตัวสูง ทำให้สามารถเคลื่อนย้ายได้ง่ายและเหมาะสมกับภูมิประเทศในประเทศไทย เช่นพื้นที่ชายแดนหรือพื้นที่ทุรกันดาร ต่อมา DTI ได้พัฒนา DTI-2 ซึ่งเป็นระบบจรวดรุ่นต่อยอดจาก DTI-1 โดยมีขีดความสามารถที่เหนือกว่าในหลายด้าน โดยเฉพาะในเรื่องของระยะยิงที่เพิ่มขึ้นและความแม่นยำที่สูงขึ้นอย่างมาก DTI-2 ใช้เทคโนโลยีใหม่ในการนำวิถีเช่นระบบ GPS ร่วมกับระบบนำวิถีเฉื่อยทำให้สามารถกำหนดเป้าหมายได้แม่นยำมากขึ้นแม้ในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อน ตัวจรวดของ DTI-2 มีความสามารถในการบรรทุกหัวรบที่หลากหลาย ทั้งชนิดระเบิดแรงสูงชนิดสะเก็ดระเบิดและชนิดเจาะเกราะขึ้นอยู่กับภารกิจที่ได้รับมอบหมาย ระบบ DTI-2 ยังได้รับการปรับปรุงให้สามารถยิงได้จากแพลตฟอร์มที่หลากหลายมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นรถลำเลียงจรวดแบบ 6x6 หรือ 8x8 หรือแม้แต่การติดตั้งบนเรือหรือฐานยิงคงที่ก็สามารถทำได้เช่นกัน หนึ่งในจุดเด่นของ DTI-1 และ DTI-2 คือความสามารถในการเคลื่อนที่และการตั้งฐานยิงในเวลาอันรวดเร็ว ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการปฏิบัติการเชิงยุทธศาสตร์ โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่ต้องตอบโต้ศัตรูอย่างฉับพลัน หรือใช้ในการยิงสนับสนุนระยะไกลแก่หน่วยรบในสนามรบจริง ระบบสามารถทำงานร่วมกับเรดาร์ตรวจจับเป้าหมายและระบบควบคุมการยิงอัตโนมัติที่ทันสมัย ทำให้สามารถวางแผนการยิงได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด การพัฒนา DTI-1 และ DTI-2 ยังแสดงให้เห็นถึงความสามารถของนักวิจัย วิศวกรและผู้เชี่ยวชาญด้านยุทโธปกรณ์ของไทยที่สามารถพัฒนาเทคโนโลยีที่ซับซ้อนและทันสมัยได้อย่างภาคภูมิใจ โดยใช้ทรัพยากรในประเทศเป็นหลัก ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบจรวดการวิเคราะห์ทางวิศวกรรม การทดลองภาคสนามการทดสอบแรงดันการวิเคราะห์เส้นทางการบิน และการตรวจสอบระบบควบคุมทั้งหมด ล้วนเป็นผลงานของคนไทยที่ร่วมแรงร่วมใจกันพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันประเทศให้ทัดเทียมนานาชาติ ระบบ DTI-1 และ DTI-2 ยังได้รับความสนใจจากกองทัพหลายประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะประเทศที่ต้องการเสริมขีดความสามารถด้านปืนใหญ่จรวดที่มีระยะยิงไกล และสามารถปรับใช้งานได้หลากหลาย บางประเทศได้ส่งเจ้าหน้าที่มาเยี่ยมชมศูนย์วิจัยของ DTI และทดลองใช้งานระบบดังกล่าวในสนามยิงจริง ทำให้เกิดความร่วมมือทางการทหารและอุตสาหกรรมยุทโธปกรณ์ระหว่างประเทศอย่างเป็นรูปธรรม ในด้านยุทธศาสตร์ DTI-1 และ DTI-2 มีบทบาทสำคัญในการป้องกันประเทศของไทย โดยเฉพาะในพื้นที่ชายแดนที่มีความเสี่ยงจากการบุกรุกหรือความไม่สงบในประเทศเพื่อนบ้าน ระบบนี้สามารถตั้งฐานยิงแบบกระจายตัวและเปลี่ยนตำแหน่งได้อย่างรวดเร็ว ทำให้ศัตรูไม่สามารถคาดเดาตำแหน่งได้ง่าย นอกจากนี้ยังสามารถใช้ในการควบคุมพื้นที่ทางยุทธศาสตร์ เช่นช่องเขาด่านชายแดน หรือเส้นทางลำเลียงทางทหารที่สำคัญ ความสามารถในการยิงแบบสลับตำแหน่งหรือ Shoot and Scoot เป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่ระบบ DTI ได้ออกแบบมาอย่างมีประสิทธิภาพ โดยสามารถยิงจรวดเสร็จในไม่กี่วินาทีแล้วเคลื่อนที่ไปยังจุดปลอดภัยภายในเวลาอันสั้น ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงจากการถูกโจมตีตอบโต้จากศัตรู อีกทั้งยังทำให้การเคลื่อนไหวในสนามรบมีความคล่องตัวและปลอดภัยมากขึ้น ระบบ DTI ยังสามารถเชื่อมต่อกับเครือข่ายการสื่อสารของกองทัพ ทำให้สามารถควบคุมการยิงจากศูนย์บัญชาการหลักหรือแม้แต่จากศูนย์ควบคุมเคลื่อนที่ในสนามรบได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังมีระบบจำลองการยิงที่สามารถใช้ในการฝึกอบรมทหารและเตรียมความพร้อมในการรบได้อย่างสมจริง ในแง่เศรษฐกิจการพัฒนา DTI-1 และ DTI-2 ยังช่วยลดการนำเข้าอาวุธจากต่างประเทศ และส่งเสริมการพัฒนาอุตสาหกรรมยุทโธปกรณ์ภายในประเทศ ทำให้เกิดการจ้างงานเพิ่มทักษะด้านเทคโนโลยีให้กับบุคลากรไทย และสามารถขยายตลาดส่งออกในอนาคตได้ กองทัพไทยได้จัดตั้งหน่วยเฉพาะกิจสำหรับดูแลและปฏิบัติการระบบจรวด DTI โดยมีการฝึกอบรมอย่างเข้มข้นและต่อเนื่อง เพื่อให้สามารถใช้งานระบบได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ทั้งในภารกิจป้องกันประเทศและภารกิจร่วมระหว่างประเทศ เช่นการฝึกซ้อมทางทหารกับประเทศพันธมิตร การฝึกยิงจรวดในพื้นที่ฝึกที่จำลองสถานการณ์จริง และการทดสอบระบบในสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย เช่นภูเขาป่าไม้หรือชายฝั่งทะเล ความสำเร็จของ DTI-1 และ DTI-2 ถือเป็นก้าวสำคัญของประเทศไทยในด้านการพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ที่มีความซับซ้อนและมีขีดความสามารถสูง เทียบเท่ากับระบบของประเทศชั้นนำในด้านเทคโนโลยีทางการทหาร นอกจากนี้ยังแสดงถึงศักยภาพของคนไทยในการพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อการป้องกันประเทศอย่างยั่งยืน และเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ที่สนใจด้านวิทยาศาสตร์ วิศวกรรม และความมั่นคงของชาติ แม้ในอนาคตจะยังมีความท้าทายอีกมากมาย แต่ความสำเร็จของระบบ DTI-1 และ DTI-2 ได้แสดงให้เห็นถึงความพร้อมของประเทศไทยในการพึ่งพาตนเองและพัฒนากำลังรบให้เข้มแข็งอย่างต่อเนื่อง ทั้งในด้านเทคโนโลยี บุคลากร ระบบป้องกัน และเครือข่ายการปฏิบัติการในทุกมิติ โดยมีเป้าหมายเพื่อความมั่นคงของชาติและความสงบสุขของประชาชนไทยเป็นสำคัญ